นาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิสาธุกาสวันทานิพันเตเจติยังสัพพัง สุปฏิทิตังสารีริก ตุมหาโพธิงพุทธ ปังสักการังสาธา สาเจววันทาเมเตตถาคเตสยาเนอาสาเนฐาเนขเนจาติสัพพาตาสาธุกาสวันทานิพันเต ทังธรรมทะเมพันเตมายากตังปุญญังสา มินาอนุโมทิตบัง สามินากตังปุญญังมหังทาทบังสาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิปิดของนะ
โอ้ยไอไอ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุกาสามยังพันเตวิสุงวิสุง สรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจรับไตรสรณคม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโสทะเย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. สาธุ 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 โอกาสะ พุทธะ สุรา พรหมะ สุรา มหา สุรา อากาสะ สุรา สุรา ทั้งหลาย เบิ่งอย่างอยู่ผู้ที่จะทั้งมวลกันทั้งมวลของราเขตนะในเรื่องรู้เขาเรากล่าวความแม่ท่านนอนวัดว่าด้านที่หาสถานที่เรื่องด้านทะเลกรีมือนี้วันจันทร์แฮม 8 ค่ำเดือนเกียง ปีมะโรง พ.ศ. 2567 ณ สถานที่อารามบ้านนาลาน วัดไชยมงคล มื้อนี้มีออกตนญาติโยมชาวหมู่บ้านนาลานได้มาทำบุญตักบาตรวันศีล 8 ค่ำ มื้อนี้เป็นมื้อฤกษ์ยามยามดี พวกข้าน้อยจึงขอเชิญผู้คลาเจ้าที่เจ้าทานเจ้าของทานในภูมิสถานนี้ก็เป็น ได้มาร่วมโมทนาสาธุการรักษาศีลกินทานร่วมประกอบทั้งหลายในศาลาโฮงธรรมที่นี่ ก็ได้ลงมาขอความสุขสวัสดิ์องค์แด่พระพุทธ ธัมมสวนากโร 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 ยัมภะ สาธุ
เหมาะแล้วจ้ะ
โดย
ถวาย ไม่ได้ถวาย ไม่ได้กล่าวคำถวายวะ
ถวายคนที่ก็ เอา ต่อนำเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตเม ทานัง ทานัง เม ปริสุทธัง อาสวักขยาวหัง นิพพานะสังขตัง โหตุ ทุติยัมปิ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเม ทานัง ทานัง เม ปริสุทธัง อาสวักขยาวหัง นิพพานะสักขตัง โหตุ อนาคเต กาเล อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ จตุปัจจยทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ จตุปัจจยทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานะปัจจโย โหตุ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร ปัจจัย และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกขุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย ขอจงได้ส่วนแห่งทานนี้ แด่ข้าเทอญ สาธุ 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 อนุโมทา
สาธุ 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 อนุโมทามิ ເຂົ້າອະ ເຂົ້າຄືຟ້າວຽນ ດຽວເອົານ້ຳໃສ່. ໃສ່ບາດແລ້ວ. ໃສ່ບາດແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາກໍໄດ້ນະ ມັນຍັງຈົກໃສ່ແລ້ວເນາະ ບາງຢ່າງ. ເອົາມາ ເບິດແລ້ວບໍ່? ມີຫยัง? คารวะบ่? คารวะบ่? บ่ได้คารวะบ่? บ่มีคารวะบ่ทางพี้? บ่มี
Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ,
คลิปนี้ก็จบพอเท่านี้ ความสุขความเจริญเด้อทุกคน.